นี่ครับเราไม่รอแล้วครับเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปแล้วมา นี่ครับอืม ไปแล้วครับมอเตอร์ไซค์รวดเร็วกว่านะไม่ต้องรอคนเยอะ อ๋อ โอ้บรรยากาศดีครับนี่ครับหลังจากที่จุดที่หนึ่งที่เรารถมาจอดแล้วเราขึ้นไปตัวสกายวอล์กนะครับ อ๋อ อากาศเย็นสบาย โอ้ยรถ ไหวเปล่ารถไหวเปล่า <laughs> เออ ไหวเปล่าครับไหวเปล่า <laughs> เออ โอ้แดดมาแล้ว โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ หมอกจะฟูแล้วทีนี้ โอ้นี่เห็นสวยเลย โอ้พระอาทิตย์มาแล้ว ไอเวงทะเลหมอกอัยเยอร์เวงโอ้โหนั่นเลยครับ โอ้ อากาศเย็นสบาย อ่า สาดโค้งอะสาดโค้ง อืม ว้าว สาดโค้งสาดโค้งใจเย็นพี่ ไปแล้วนะครับ อ๋อที่จุดที่หนึ่งจุดที่สอง ว้าว ไปแล้วครับไปแล้วครับ ว้าวโอ้ ว้าวเจอแล้วครับสกายวอล์ก นี่ถึงแล้ว ว้าวครับ โอ้โห มันมาก พี่ ลุงลุงจะพาซิ่งมันมากศาสตร์โอ้โหสุดๆอาจารย์ตั้ง อย่าคิดด้วยกันเลยอ่า หัวนี่นี่เลยหัวฟูเลย อ่า ขอบคุณครับด้วยกันนะอ่าโอเคขอบคุณครับ อ่า toilet อยู่ตรงนี้อ๋ออันนี้ต้องซื้อซื้อตั๋วเดี๋ยวซื้อตั๋วเลย โอ้ศาสตร์มันเลย ใช่กูแล้วก็เสียวจริงๆ โอเค นะครับอันนี้ lady Lady Gaga อืมนี่ครับห้องน้ำที่นี่ ขอไป